The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's endless cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
คุณพ่อคุณแม่อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด หลังจากแต่งงานกันแล้วก็ได้ไปทำมาหากินที่เวียงจันทร์ประเทศลาว คุณพ่อได้ยึดอาชีพเป็นสารถี ปั่นรถสามล้อ <laughs> รับจ้างเป็นหลัก อืม คุณแม่ก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกๆท่านอยู่ในลาวได้ประมาณ <laughs> สิบกว่าปีก็เกิดสงคราม จึงอพยพครอบครัว <laughs> หนี ข้ามแม่น้ำโขงมาฝั่งไทย ตอนที่ลูกเกิดมาจำความได้ครอบครัวเรามีฐานะอืมพอใช้ได้ไม่ลำบาก ตอนลูกอายุประมาณสามขวบกว่า ในคืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด ขณะกำลังรวยอยู่ดีๆ ประมาณตีหนึ่ง บุรุษในยามวิกาลที่ไม่ได้รับเชิญสองคนได้บุกขึ้นมาบนบ้าน ใส่หมวกโม่งคลุมศีรษะเอาไว้เห็นแต่ดวงตา เพราะกลัวความหล่อจะเปิดเผย โจรคนหนึ่งเดินไปหามุ้งที่พ่อกับแม่นอนอยู่ ใช้ <laughs> ปืนจี้พ่อและสั่งทุกคนว่าอย่าขยับอย่าส่งเสียงดังไม่งั้น ตาย เราพวกเด็กๆอยู่มุ้งข้างๆตะลึงมึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เห็นโจรอีกคนหนึ่งจากการรื้อค้นหาสมบัติที่ซ่อนไว้ตามที่ต่างๆขนจนเกลี้ยง แล้วก็หลบหนีไป หลังจากถูกปล้นคุณพ่อก็เสียใจมาก หันไปพึ่งสุราอืมอันนี้ก็พลาดไปนิดหนึ่ง ครอบครัวของเราก็เปลี่ยนจากอบอุ่นกลายมาเป็น อบอ้าวทันทีเลย คุณพ่อกลายเป็นคนชอบดื่มชอบเที่ยว นักเข้าก็เลยพาผู้หญิงมานอนในบ้านอ้าวแล้วกัน ต่อมาก็มีเพื่อนในกลุ่มชวนคุณพ่อไปเล่นการพนัน วันแล้วคืนร้าย ก็มีคนมาทวงหนี้ ขู่ว่าทำไมใช้เงินคืนก็จะโดนฆ่า คุณพ่อตัดสินใจแบ่งขายที่นาไปใช้หนี้ แล้วท่านก็เข็ดหลาบเลิกเล่นการพนันได้ระยะหนึ่ง พอเพื่อนมาชักชวนเซาซีอีกท่านก็กลับไปเล่นอีก ที่ดินก็ถูกแบ่งขายไปเรื่อยๆจนแทบสิ้นเนื้อประดาตัว ชาวบ้านก็เริ่มซุบซิบนินทา จนคุณพ่อทนฟังไม่ไหว รู้สึกอับอาย จึงตัดสินใจย้ายจากร้อยเอ็ด มาอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ท่านเริ่มต้นชีวิตใหม่ ปั่นรถสามล้อรับจ้างอีกครั้งค่ะ ท่านปั่นสามล้อ จนกลายเป็นเจ้าของสามล้อปั่น ให้คนเช่า นี่ไม่ธรรมดาทำให้มีเงินเก็บหมดหนี้หมดสิน แล้วนำเงินไปซื้อที่นาบ้านเกิดได้อีกครั้งหนึ่ง นี่ไม่ธรรมดาแล้วแหละ รวยได้ลำแข้งเห็นไหม แต่ว่าไม่ใช่นักมวยเท่านั้นแหละ <laughs> บั้นปลายชีวิตคุณพ่อป่วยด้วยโรคหอบหืดและโรคตับแข็ง อาการก่อนเสียชีวิตคุณพ่อหายใจหอบหืดมากผู้ช่วยพยาบาลได้สอดสายยางเข้าไปทางปาก เพื่อที่จะช่วยให้หายใจได้สะดวกแต่คุณพ่อรู้สึกแสบเจ็บปวดทนไม่ไหว ท่านจึงดึงสายยางออกเอง พยาบาลก็ช่วยกันสอดเข้าไปใหม่อีก และได้ผูกมือคุณพ่อไว้ที่ข้างเตียงทั้งสองข้าง นี่เราต้องศึกษาไว้นะจ๊ะว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะเจองี้ก็ได้ แล้วพูดกับญาติว่าถ้าอยากจะให้พ่อตายก็ดึงออกเลยนะพยาบาลบอก แล้วลูกก็เชื่อฟังไม่กล้าทำอะไรในเวลานั้นพ่อน้ำตาไหลไม่สามารถพูดอะไรได้ ในสุดคุณพ่อขาดใจตายคุณหมอระบุว่าคุณพ่อเป็นโรคหัวใจวายรวมอายุได้เจ็ดสิบหนึ่งปี ทุกคนล้วนตายหมด คุณแม่เป็นลูกสาวคนโตต้องช่วยพ่อแม่ดูแลเลี้ยงน้องๆคนทุกๆคน คุณแม่ยึดอาชีพค้าขายปลาที่ตลาดทั้งปลาสดปลาตายและปลาตากแห้ง เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าบางคนที่ชอบปลาเป็นๆจะสั่งให้คุณแม่ฆ่า คุณแม่ก็จัดการใช้มีดโต้ทุบลงบนหัวปลาสักสองสามครั้งโอ้ ปลาก็จะชักดิ้นกระเดวกระเดวเพราะมีเลือดไหลออกมาทางปาก แล้วคุณแม่ก็ทำการแล่ปลาเป็นส่วนๆตามที่ลูกค้าสั่ง เพราะท่านไม่รู้ไม่เข้าใจเรื่องบาปและบุญ กลับดีใจมากถ้ามีลูกค้ามาซื้อเยอะๆคุณแม่ ค้าปลาแบบนี้อยู่เกือบยี่สิบปี ก็เลิกอาชีพนี้ พออายุได้หกสิบปีท่านก็เริ่มป่วยมีโรคหนักแทรกซ้อนกันถึงห้าโรคคือ โลหิตจางนิ่วในถุงน้ำดีน้ำท่วมปอดตับแข็งและโรคไตทำงานผิดปกติ ทำให้น้ำรั่วมานอกระบบการย่อยท้องป่องโตต้องเจาะเอาน้ำออกทุกๆสองสัปดาห์ จะมาวันหนึ่งก็มีคนมาบอกว่ามีหมอเก่งหมอดีรับรักษาคนไข้อยู่ในบ้าน หายมาหลายรายแล้ว ถ้าอยากจะรักษาก็ต้องเดินทางไปหาหมอที่บ้าน คุณพ่อตอนนั้นยังอยู่นะได้ฟังก็ดีใจจึงได้เหมารถยนต์พาคุณแม่ไปรักษา หมอคนนั้น ใช้วิธีง่ายๆคือเจาะน้ำออกจากท้องคุณแม่โดยเอาเข็มรูใหญ่ทิ่มแทงเข้าไปดิ <laughs> เข้าไปที่ท้องแม่แล้วก็ต่อสายยาง <laughs> โอ้สุดยอดคุณหมอเลยขายยางสายยางขนาดเล็กให้น้ำไหลผ่านลงมา <laughs> โอ้ไหลผ่านลงมาที่กระป๋องนมผงอลูมิเนียมเก่าๆ ขนาดประมาณสองลิตรลูกเห็นแล้วก็ เศร้าใจหดหู่ใจ หมอตอนนั้นบอกยืนยันว่าไม่มีปัญหา รักษาแบบนี้มาหลายรายแล้วหายแน่ <laughs> เมื่อน้ำเกือบเต็มกระป๋องหมอก็ให้ลูกถือกระป๋องนั้นไปเททิ้ง ลูกสะอึกอยู่ข้างในเพราะน้ำที่ออกจากท้องคุณแม่เป็นน้ำสีแดงปนเลือด หมอคนนั้นให้ลูกอุ้มกระป๋องไปเททิ้งถึงสองครั้งน้ำออกจากท้องแม่เกือบสามลิตรโอ้ ทำให้ท้องโตๆของคุณแม่ยุบลงอย่างเห็นได้ชัด คุณพ่อไม่รู้เรื่องรู้ราวท่านก็มีความพึงพอใจซึ่งท่านคิดว่าคุณแม่จะได้ไม่ต้องเจาะท้องบ่อยๆเราจึงพาร่างที่บอบช้ำของแม่กลับมาบ้านแต่คุณแม่ไม่สามารถดื่มน้ำกินข้าวได้อีกเลย ดื่มน้ำกินข้าวไม่ได้อีกเลยก่อนถึงวาระสุดท้ายคุณแม่ มีอาการนอนดิ้นทุรนทุรายร้องครางเสียงดังโอยพร้อมกับเลือดไหลซึมออกทางปาก คุณแม่อยู่กับเราได้อีกสองวันก็จากไปได้อายุหกสิบสามปี ลูกและสามีนี่มาถึงของเธอแล้วเราพบกันทางอินเทอร์เน็ตค่ะ โดยมีเพื่อนหญิงคนหนึ่งแนะนำให้ลูกหาแฟนทางอินเทอร์เน็ต ลูกก็ได้ทำตาม ในสุดลูกก็พบหนุ่มใหญ่ใจถึง อายุมากกว่าลูกยี่สิบปี แต่ในช่วงเวลานั้นคุณพ่อลูกเพิ่งเสียชีวิตไป ลูกจึงส่งอีเมลไปบอกเขาว่าพ่อฉันจากไปแล้วนะ แล้วเขาก็แสดงความเสียใจเป็นอย่างมาก ตัดสินใจเดินทางมาในวันเกิดของลูก พร้อมกับหว่านคารมหวานว่า เธอ น่าสงสารนะ ไม่มีใครดูแล ผมคิดว่าผมเนี่ยสามารถดูแลเธอแทนคุณพ่อเธอได้นะ ลูกก็บอกไปว่าถ้าฉันทดลองอยู่กับคุณแล้วอยู่ไม่ได้เราเลิกกันนะ เขาก็บอก ได้ ในระหว่างนั้นเขาได้ส่งเงินเข้าบัญชีของลูกทุกๆเดือนเดือนละหนึ่งหมื่นบาท เดินทางมาเที่ยวเมืองไทยปีละสองหน เราคบกันอยู่ประมาณสองปี ลูกจึงตัดสินใจแต่งงานกับเขา ชีวิตหลังแต่งงานไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดฝันไว้เลยค่ะ ลูกต้องอดทนหลายเรื่องเราไม่ค่อยจะเข้าใจกัน ทั้งภาษาและวัฒนธรรม ซึ่งตอนนั้นลูกช้างเขาก็พักอยู่ด้วย ลูกช้างเขาหวงพ่อมากกลัวลูกจะไม่แย่งความรักจากพ่อเขาไป พอทนไม่ไหวจึงขอแยกทางกับเขาตามที่เราเคยตกลงกันไว้ก่อนแต่ง แต่เขาก็ผลัดเปลี่ยนและบอกว่า อืมเอางี้ก็แล้วกัน จะทำงั้นก็ได้แต่ว่าขอเลื่อนไปก่อน ยังไม่มีกำหนด ลูกก็กลุ้มใจมาก จึงเดินทางกลับมาเยี่ยมเมืองใน และโชคดีเมื่อลูกเดินทางกลับมาที่นอร์เวย์ครั้ง ลูกชายสามีก็ได้ไปซื้ออพาร์ตเมนต์อยู่เป็นของตัวเองมาอยู่บ้านเดียวกันแล้วอยู่คนละบ้าน ประมาณปลายปีสองห้าสี่เจ็ดลูกก็ได้รับข่าวว่าสัญญาณ ดี เอ็ม ซี ถึงนอร์เวย์แล้ว ลูกจึงขออนุญาตสามีติดจาน เมื่อติดจานแล้วก็ติดใจค่ะ เราดูรายการต่างๆควบคู่ไปกับการทำหน้าที่แม่บ้าน สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นนั่งหลับตาทำสมาธิ ลูกมีความสุขมากๆทั้งหมดอยู่ในสายตาของสามี สามีคอยสังเกตการเปลี่ยนแปลงของลูก วันหนึ่งลูกได้ฟังหลวงพ่อบอกให้ลูกๆทุกคนที่แต่งงานแล้ว ให้ปรนนิบัติสามีดุจเทวดา ลูกก็รู้สึกอายๆที่จะทำความดี แต่อย่างไรก็ตามลูกก็ได้ก้มกราบสามี บอกเขาให้มาทำใจหยุดใจนิ่งด้วยกัน ลูกบอกเขาว่า ดาริ่ง การทำใจหยุดใจนิ่งเนี่ย มันทำให้คุณดูหน้าตาสดชื่น ยิ้มแย้มเบิกบาน หล่อขึ้น ชมไปเรื่อยแต่ลูกชมไปเรื่อยๆคุณสามารถนำไปปฏิบัติในที่ทำงานของคุณได้นะ สมาธิเนี่ยเขาตอบว่าจริงเหรอ โอ้ขอบคุณเธอมากๆนะ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเขาก็มีอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็พยายามพูดภาษาดอกไม้กับตัวลูกเสมอ เดี๋ยวนี้ครอบครัวของลูกมีความสุขแล้วค่ะ คำถามบุญใดสนับสนุนคุณพ่อสร้างฐานะได้จากอาชีพที่ดูต่ำต้อย คือการปั่นสามล้อรับจ้างค่ะ และมีบุญอะไรมาช่วยคุณพ่อตั้งตัวได้จากอาชีพสามล้อปั่นอีกครั้งคะ น่าศึกษานะจ๊ะ เพราะกรรมใดครอบครัวของลูกจะมีความสุขจากการใช้ทรัพย์ในระยะสั้นๆแล้วก็ถูกปล้น ต่อมาคุณพ่อก็เปลี่ยนไปกลายเป็นนักเลงดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นการพนันจนหมดตัว กรรมใดทำให้คุณพ่อป่วยด้วยโรคหอบหืดโรคตับแข็งโดนมัดมือติดกับเตียง ถูกสอดสายยางเข้าทางปากด้วยความทรมาน อ่านเร็วขนาดนี้ตามทันไหมจ๊ะ ก่อนตายคุณพ่อรู้สึกอย่างไรมีคตินิมิตอย่างไรตายแล้วไปอยู่ภพภูมิไหน นี่เป็นคำถามยอดฮิตเลย ตายแล้วไปอยู่ภพภูมิไหน ลูกที่บุญให้ท่านได้รับไหมคะและหากคุณพ่อไปเกิดในภพภูมิที่ลำบาก ลูกต้องทำบุญอะไรถึงจะแรงพอไปช่วยท่านได้คะ หลังจากการตายใหม่ๆพ่อมาเข้าฝันบอกว่าพ่อได้ตายแล้วนะ ขอให้ลูกพึงประกอบแต่กรรมดี ท่านหันหลังคุยไม่ยอมหันหน้ามาคุยกับลูก เป็นเพราะเหตุใดคนที่ตายไปแล้วจึงไม่ยอมให้เห็นหน้าคะ นี่ในฝันนะจ๊ะในฝัน คุณแม่มีอาชีพขายปลานานกว่ายี่สิบปีต้องทุบหัวปลาแต่คุณแม่ก็ไม่ได้มีเจตนาทุบหัวปลาด้วยความโกรธแค้น ทำไปเพราะเป็นอาชีพเท่านั้น กรรมจากการฆ่าด้วยความโกรธแค้นและไม่โกรธแค้นจะส่งผลต่างกันอย่างไรคะเอออันนี้น่าศึกษานะจ๊ะ ทำไมโรคโลหิตจางนิ่วในถุงน้ำดีตับแข็งน้ำท่วมปอดไตทำงานผิดปกติถึงมารวมที่ตัวคุณแม่ทีเดียวพร้อมๆกัน สาเหตุจะเกิดจากกรรมใดบ้างคะ กรรมใดมาบีบบังคับให้คุณแม่ต้องไปรักษากับหมอเถื่อน ก่อนตายท่านมีคตินิมิตเป็นอย่างไรบ้างคะ ตายแล้วไปไหนท่านได้รับบุญที่อุทิศไปให้บ้างหรือไม่คะ ฝากอะไรถึงลูกบ้างคะ ลูกชอบตักบาตรชอบอ่านหนังสือธรรมะ ในครอบครัวมีลูกเพียงคนเดียวใฝ่ในทางบุญกุศล วิบากกรรมใดลูกต้องมาเกิดในครอบครัวที่ผิดศีลและมีทิฏฐิที่ต่างกันคะ ตามทันไหมจ๊ะ หลังจากแต่งงานลูกเคยตั้งครรภ์ได้สองเดือนกว่ากรรมใดต้องมาตกเลือดโดยไม่รู้สึกตัวและไม่เจ็บปวดอะไร ลูกติดแท้งไปเกิดใหม่หรือยังคะและชาตินี้ตัวลูกจะมีบุตรอีกครั้งไหมคะ ลูกกับสามีมีอายุห่างกันมากปัจจุบันเขาอายุหกสิบ ลูกอายุสี่สิบปีค่ะ ลูกกับเขามีวิบากกรรมอะไร จึงต้องมาเป็นสามีภรรยากันในชาตินี้ ลูกและสามีเคยสร้างบุญบารมีมาด้วยกันและสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไร และมีวิธีไหนที่ช่วยสามีได้ มาสร้างบุญบารมีกับหมู่คณะได้โดยตลอดรอดฝั่งได้บ้างไหมคะ ชาตินี้ลูกปรารถนาตามติด ติดตามสร้างบุญบารมีไปกับหลวงพ่อและหมู่คณะนักสร้างบารมี ลูกจะมีส่วนช่วยขยายงานพระพุทธศาสนาในด้านใดได้บ้างคะ อืมนี่ก็เป็นคำถามย่อๆของ Case Study คืนนี้นะจ๊ะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า พ่อสร้างฐานะขึ้นมาจากอาชีพถีบสามล้อได้เพราะ ในอดีตพ่อมักจะมีความเชื่อ เรื่องความสำเร็จของคนเรา ขึ้นอยู่กับหนึ่งสมองสองมือเท่านั้น นี่ในอดีตชาตินะจ๊ะ ดังนั้นมักจะทำบุญไม่สม่ำเสมอ ทำแบบเผื่อเหนียว ทำบุญบ้างไม่ทำบ้าง เมื่อกรรมตนีกับความไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตส่งผล จึงทำให้ไปเกิดในครอบครัวที่ลำบาก แต่ว่าเมื่อบุญส่งผลก็ตั้งฐานะได้ ด้วยความยากลำบาก ตามทันไหมจ๊ะ โดยตั้งฐานะได้แล้วก็ล้มแล้วก็ลุกขึ้นได้อีกจ้ะ ทำบุญบ้างไม่ทำบ้างทำเผื่อเหนียว ทำแบบไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แล้ว เชื่อมั่นในตัวเองว่าหนึ่งสมองสองมือจึงจะทำความสำเร็จ ของชีวิตได้ซึ่งมันถูกส่วนหนึ่งแต่ไม่สมบูรณ์ ครอบครัวโลกมีความสุขจากการใช้ทรัพย์ในช่วงสั้นแล้วถูกปล้นเพราะ ในชาติหนึ่งคุณพ่อตอนเป็นวัยรุ่นได้เข้าแก๊งในการปล้นทรัพย์ วิบากกรรมนี้มาส่งผลในชาตินี้มาโดนปล้นจนหมดตัวบ้างจ้ะ นี่แหละจ้ะทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น คุณพ่อเปลี่ยนไปกลายเป็นนักเลงดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นการพนันจนหมดตัวเพราะ ในชาตินั้นไม่ได้เงินจากการปล้นมาแล้วก็ดื่มเหล้าเอาเงินนั้นมาซื้อเหล้าดื่มเจ้าชู้ เล่นการพนันจนหมดตัว เป็นผังเก่าของพ่อที่ติดมา โดยเหตุของการคบคนพาล ทำให้ชาตินี้มาตกอยู่ในวงจร แห่งการคบคนพาลนี้อีกจ้ะ อบายมุขนี้อีก คุณพ่อป่วยด้วยโรคหอบหืดโรคตับแข็ง โดนมัดมือติดกับเตียงถูกสอดสายยางเข้าทางปากด้วยความทรมานเพราะ กรรมดื่มสุราทั้งในอดีตและปัจจุบันมาส่งผลให้เป็นโรคตับแข็ง ฆ่าสัตว์ทำกับแกล้มส่งผลให้ทุกข์ทรมานในช่วงท้ายของชีวิต กรรมในชาติที่เป็นโจรในมัดมือทรมานเจ้าทรัพย์มาส่งผลในชาตินี้มาถูกมัดติดกับเตียง ในชาติที่เป็นโจรก็ชอบขี่ม้าจนมันเหนื่อยหอบและดูแลมันไม่ค่อยจะดีขี่ม้าปล้นไง มาส่งผลให้เป็นโรคหืดหอบจ้า คุณพ่อก่อนตายมีคตินิมิตไม่หมองไม่ผ่องใส พอตายแล้วเจ้าหน้าที่ก็มารับตัวไปยมโลกของมหานรกขุมห้า กำลังโดนกรอกน้ำทองแดงมีความทุกข์ทรมานมากด้วยกรรมดื่มสุรา ได้รับบุญอุทิศ ที่อุทิศไปให้แล้วก็ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมา ในในลูกทำบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาและอุทิศไปให้ท่านอีกบ่อยๆนะจ๊ะ นี่ถ้าไปมหานรกขุมห้าก็น้ำกรดสีดำร้อนอุทิศบุญไปให้ไม่ถึง ถ้ายมโลกนี่ยังรับได้ ภายหลังจากการตายใหม่ๆพ่อได้มาเข้าฝันบอกว่าพ่อตายแล้วนะ ขอให้ลูกทำแต่ความดีโดยหันหลัง ไม่หันหน้ามาคุยนั้น ตกลงเป็นเรื่องยังไง อ่าเป็นเรื่องของจิตนิวรณ์ เป็นความรักและผูกพันในคุณพ่อทำให้ฝันเป็นตุเป็นตะไปจ้ะ ให้ลืมไปเสียเถิดจะไปสนใจเลย เพราะว่าเจ้าหน้าที่พาไปยมโลกไม่มีสิทธิ์ ขึ้นมาเข้าฝันเลยจ้ะ คุณแม่มีอาชีพขายปลานานกว่ายี่สิบปี ต้องทุบหัวปลาโดยอาชีพแต่ก็ไม่ได้โกรธแค้นกัน กรรมที่เกิดจากการฆ่าโดยไม่โกรธแค้น จะต่างกับการฆ่าโดยโกรธแค้นกันคือ กรรมที่ฆ่าโดยโกรธแค้นนั้นวิบากกรรมจะส่งผลได้เร็วแรงกว่า เพราะเจตนาที่จะฆ่าแรงกล้ากว่าฆ่าโดยไม่โกรธแค้น นี่แหละจ้ะเมื่อกรรมส่งผลก็จะทำให้มีโรคมากและอายุสั้นจ้ะ โรคหลายโรคมารุมคุณแม่พร้อมกันจะโรคโลหิตจางนิ่วในถุงน้ำดี ตับแข็งน้ำท่วมปอดไตทำงานผิดปกติ เพราะกรรม นี่โกงตาชั่งทำให้เป็นโรคโลหิตจาง และไตทำงานผิดปกติถ้าเรื่องไตเกี่ยวกับเรื่องเงิน ความเป็นคนขี้หงุดหงิดมักโกรธเป็นคนขี้มักโกรธทำให้เป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดี กรรมดื่มสุราทำให้โรคตับแข็ง กรรมปาณาติบาตฆ่าสัตว์ทำอาหารและค้าขายทำให้เป็นหลายหลายโรคมารุมเร้าคุณแม่พร้อมกัน รวมทั้งทำให้เป็นน้ำท่วมปอดด้วยจ้ะ คุณแม่ต้องไปรักษากับหมอเถื่อนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องแพทย์เพราะ วิบากกรรมที่ฆ่าสัตว์ทำอาหารและค้าขายเป็นอาจิน วิบากกรรมนี้บันดาลให้ไปเจอหมอเถื่อนที่รักษาแบบผู้ไม่มีความรู้จ้ะ อาเนี่ย วิบากกรรมเหล่านี้บันดาลให้ไปเจออย่างนั้น สมกับกรรมอย่างนั้น ก่อนตายมีคตินิมิตเศร้าหมอง พอตายแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่พาตัวไปยมโลกของมหานรกขุมหนึ่งโดยกรรมปาณาติบาตดังกล่าว กำลังโดนเจ้าหน้าที่ทุบเชือดชำแหละสับตายเกิดตายเกิดทุกข์ทรมานมาก ท่านได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมา ตอนนี้ท่านอยากพ้นทุกข์มากเพราะทรมานมากเหลือเกินทั้งคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละ แต่นายลูกทำบุญที่ไปให้ท่านอีกบ่อยๆนะจ๊ะ ลูกชอบตักบาตรอ่านหนังสือธรรมะเป็นเพียงคนเดียวในครอบครัวที่ใฝ่ในเรื่องบุญกุศล ลูกต้องมาเกิดในครอบครัวที่ผิดศีลและมีทิฏฐิต่างกันเพราะ กรรมในอดีตชาติชาติหนึ่งก่อนที่จะมาเจอหมู่คณะได้ไปคบคนพาล ทำให้ไปเป็นคนพาลอยู่ช่วงหนึ่ง จนต่อมาได้มาเจอหมู่คณะก็ได้สร้างบารมีร่วมกับหมู่คณะ แต่ว่าเมื่อทำบุญแล้วก็ไม่ได้อธิษฐานจิตว่าให้เกิดในครอบครัวที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ครอบครัวธรรมกาย จึงทำให้กรรมที่ได้คบคนพาลเนี่ยได้ช่องส่งผลก่อน โดยเป็นชนกกรรมนำมาเกิดในครอบครัวที่ผิดศีลและมีทิฏฐิต่างกันจ้ะ เห็นไหมจากการอธิษฐานทำบุญแล้วต้องอธิษฐานล้อมกรอบเอาไว้ให้ดีทีเดียว หลังจากแต่งงานแล้วลูกเคยตั้งครรภ์ได้สองเดือนกว่า แต่ต้องมาตกเลือดโดยไม่รู้ตัวแต่ไม่เจ็บปวดอะไรเลยเพราะ กรรมในอดีตที่เคยสนับสนุนเพื่อนที่ท้องให้ไปทำแท้ง มาส่งผลให้ตกเลือดโดยไม่รู้ตัว แต่มีบุญที่เคยถวายยารักษาโรคแด่พระภิกษุอยู่บ้าง มาช่วยให้ไม่เจ็บปวดอะไรเลยจ้า ลูกที่แท้งตายแล้วก็ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์มาหลายรอบแล้วจ้ะ ด้วยกรรมทำแท้งของเขา ลูกอายุมากแล้วโอกาสที่จะมีบุตรก็ยากขึ้น ถ้าอยากได้ลูกมาเกิดก็ต้องอธิษฐานจิตนึกถึงบุญทุกบุญที่ทำเอาไว้บ่อยๆแต่ถ้าหากไม่มีบุตรก็สร้างบารมีอย่างเดียวเรื่อยไปจ้ะ เมื่อเป็นแม่ของลูกไม่ได้ก็ให้เป็นแม่ของโลกนะจ๊ะ ลูกกับสามีมีอายุต่างกันมากแต่มาอยู่ร่วมกันเป็นสามีภรรยากันเพราะ เคยเป็นสามีภรรยากันมาในอดีตได้เคยสร้างบุญร่วมกันมา เมื่อเจอกันตอนไหนก็ตามก็ต้องมาเป็นสามีภรรยากันอีกเลยจ้ะ เมื่อมาเจอตอนที่อายุสามีมากก็ต้องมาเป็นอย่างนี้แหละ ลูกและสามีเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง ประเภทที่บางครั้งสม่ำเสมอบางครั้งก็ไม่สม่ำเสมอคือบางครั้งก็ทำบางครั้งก็ไม่ทำ บางครั้งก็เต็มที่บางครั้งก็เต็มทีไม่เต็มที่จ้ะ ทำบุญทุกครั้งลูกก็ต้องใส่ชื่อสามีและอธิษฐานจิตทุกวัน ว่าขอให้เขาได้สร้างบารมีกับหมู่คณะ ให้ได้ตลอดรอดฝั่งจ้ะ อีกทั้งต้องคอยประคับประคองเขาเป็นกัลยาณมิตรให้เขาด้วยใจที่ใสเยือกเย็นและอดทนจ้ะ ชาตินี้ลูกก็ต้องพยายามรวบรวมผู้มีบุญมาสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมที่นอร์เวย์ให้ได้ ด้วยใจใสๆยิ้มแย้มเยือกเย็นและอดทน วันนี้ก็จะส่งผลให้ติดตามและตามติดไปสร้างบารมีกับหมู่คณะได้จ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญและอธิษฐานจิต ตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.